สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่วิภาวดีรังสิตเจ็ดสิบสองนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกเยอะเลยนะคะ แต่ว่า เราดันมาถ่ายตอนฝนซานะคะเพื่อนๆ อันนี้เราอยู่ฝั่งขาเข้าค่ะ เมื่อกี้เราขึ้นสะพานกลับรถมาจากฝั่งวิภาวดีรังสิตขาออกนะคะ ก็น้ำเจิ่งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ตกมานิดนึงก็น้ำขังอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเส้นนอกก็วิ่งได้สบายๆอยู่นะคะ แต่ว่าเส้นด้านในถนนหลักนะคะ ก็จะไปได้ไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะ ฝนตกรถติดจ้า เนี่ยเป็นทางออกออกมานะคะ ทางทางออกมาจากถนนหลัก จากสะพานกลับรถก็เป็นช่องแรก เนี่ยช่องที่สองค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นช่องที่สอง สังเกตนะคะ ฝนตกมอไซค์ก็ไปไม่ได้ ก็จะ หยุดกัน หลายจุดอยู่นะคะ เมื่อกี้ผ่านแยกหลักสี่ก็จะมีหยุดที่แยกหลักสี่ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อีกแยกหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแยกหลักสี่ขาเข้าเนี่ยค่ะ ก็จะหยุดเยอะเหมือนกันนะคะ โอ้ ตรงนี้นะคะ หยุดเยอะเลยจ้า หยุดเยอะเลย ว้าว เพียบเลยนะคะ ตรงนี้ก็ปกติแล้วตรงนี้จะแบบโอ้โหติดมาก เพราะว่าซ้ายจะไปขวาขวาจะไปซ้ายอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ถนนโล่ง วันนี้โล่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางนะคะ แจ้งวัฒนะหนึ่งแล้วก็แจ้งวัฒนะสองนะคะ ซ้ายมือจะเป็นศูนย์อะไหล่หลักสี่นะคะ ซอยสี่พอดีเลยเมื่อกี้นะคะ มีหนึ่งสองสามสี่ซอยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนช่องแคบๆเข้ามาด้านซ้ายสุดได้แค่ช่องเดียว แล้วก็ขวาสุดได้ช่องเดียวอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะติดของสะพานโทเวเนี่ยทางด่วนพิเศษเนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นพอเลี้ยวจากแจ้งวัฒนะมานะคะ เลี้ยวซ้ายมานะคะ จะออกมาวิภาวดีอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็น ติดแล้วก็มาทางตรงจากทางดอนเมืองอีก ทีเนี้ยขวาก็จะมาซ้าย ซ้ายก็จะมาขวาก็เบี่ยงกัน แต่เส้นกลางเนี่ยคือ คือเป็นเอาไว้เป็นเลนสวนทางค่ะเพื่อนๆ ปกตินะคะ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีโอกาสจะได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้เราก็ มาลุยกับวันนี้ก่อนฝนตกนะคะ ไปให้ถึงจุดหมายเราก่อนนะคะ ไปให้ถึงจุดหมายเราเสียก่อน ยังตกไม่หยุดนะคะ ยังตกไม่หยุด แต่เบาลงกว่าเมื่อนี้ เมื่อกี้นิดนึงนะคะ เราเลี้ยวเข้าวิภาวดีรังสิตหกสิบสี่ค่ะ เลี้ยวเข้าวิภาวดีรังสิตหกสิบสี่ เข้ามาก็จะเจอ Market Today นะคะ ก็จะเจอตลาดนะคะ ห้างโลตัสนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเลี้ยวไปทางวิภาวดี หกสิบสี่ แยกสองนะคะ ไปกันเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไปกันเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่หกสิบสี่แยกสองนะคะ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นวิภาวดีหกสิบสองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางๆซอยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแยกวิภาวดีหกสิบสองนะคะ ตรงนี้ถ้าตกหนักๆถนนก็จะท่วมเลยนะเพื่อนๆน้ำก็จะท่วมถนนเลยนะตรงนี้ เริ่มตกมาอีกแล้วค่ะ ตกหนักมาอีกแล้ว ตอนนี้เราก็มาส่งพลขับทำงานนะคะ ฝนตกอย่างเงี้ยจะลงไปได้เปล่า เลี้ยวแล้วนะคะ ลมลื่นนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น Indoor Stadium ของ โพลิสนะคะ น้ำท่วมนะคะเพื่อนๆเห็นไหม น้ำรอระบายเพียบเลยนะคะ เนี่ยตกมาหน่อยนึงเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะโอ้โหเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราไปด้านหลังยิ่งเยอะนะคะ อันนี้มาด้านหน้านะคะ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้คือสนามฟุตบอลนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ว้าว น้ำท่วมค่ะน้ำท่วม ว้าว ดูน้ำท่วมค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูน้ำดูตรงล้อรถข้างล่างข้างๆนี่มันกระเด็นกระเด็นออกมาค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ขอขออนุญาตนะคะ ฟ้าร้องเสียงดังมากมายค่ะ สวัสดีจ้า